ค่ะก็จะมาเปิดเป็นเอ่อ Message of Love Oracle Deck นะคะของ Twin Flame Separation นะคะไพ่ใต้สำรับที่ได้นะได้เป็น holding back นะเขาบอก I should have expressed myself better นะเขาบอกว่าผมหรือฉันนะควรจะแสดงเอ่อควรจะแสดงหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าไงแสดงความรู้สึกหรือ acting อะไรที่มันด้วยตัวเขาเองให้มันดีกว่านี้นะคะการกระทำเขาน่าจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ให้คุณได้นะเขาอยากจะกลับหลังไปนะย้อนเวลานะอยากจะย้อนเวลานะ irreplaceable นะคะนี่ก็บอกว่า the way you love can never be matched นะไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคุณเข้าไปนั่งในใจเขาแล้วนะจุดนี้จนถึงทุกวันนี้ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคยเลิกกับคุณไปแล้วนะคะแต่ว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตยังไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะเพราะฉะนั้นคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอนะจนถึงปัจจุบันนะคะ Soul contract นะ the lesson I learned from us will never be forgotten นะเขาบอกว่าบทเรียนครั้งนี้ที่ผมหรือฉันได้เรียนรู้นะมันจะทำให้เขาไม่มีวันลืมเลยนะมีเอ่อใจสื่อถึงกันอยู่นะ absent นะเหมือนขาดงานนะเขาบอกว่า I feel like a part of me is missing without you นะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาหายไปเมื่อไม่มีคุณนะคะในปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้เจอกันไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ติดต่อกันแล้วก็ได้นะคะ Daydreaming นะฝันกลางวันนะเขาบอกว่า I am always longing for you นะเขายังฝันกลางวันถึงคุณอยู่นะกลางวันเขาอาจจะยังนั่งนึกคิดถึงคุณอยู่นะก็ฝันว่าเหมือนคุณยังอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ก็ได้นะ Ego นะคะเขาบอก I let my pride get in the way of our connection นะเขาบอกว่าผมปล่อยให้ความมีอีโก้เย่อหยิ่งจองหองนะเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรานะก็คือไม่มีใครยอมใครนะเขาอาจจะบางครั้งเขาอาจจะผิดแต่เขาก็ไม่ยอมรับนะเขาก็มีอีโก้นะไม่ไม่สนไม่ง้อไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยไปเลยก็มีนะบางคนนะด้วยความมีอีโก้นะแต่ลึกๆจริงๆแล้วเขาอาจจะเออไม่ใช่คนถูกเสมอไปก็ได้นะบางคนอีโก้เยอะไปก็ไม่ดีนะแนว narcissistic นะถ้าอีโก้ disagreement นะ I wish you understand how I feel นะก็เขาอยากให้คุณเข้าใจในความรู้สึกเขานะตอนนี้นะเขาอยากมีข้อตกลงนะก็อยากจะคุยเคลียร์กับคุณก็ได้นะอยากให้คุณรู้นะว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะถ้ามีโอกาสนะแต่ถ้าไม่ได้คุยกันแล้วก็แยกย้ายนะคะ Space นะคะก็คือพื้นที่ว่างนะเขาบอกว่า I need more time to think นะเขาบอกว่าผมอยากได้เวลามากกว่านี้เพื่อที่จะคิดทบทวนนะอันนี้ gossip นะนินทานะเมานะเขาบอก I am afraid of what other people will เอ่อ will อะไรเนี่ยมองไม่เห็น ตัวหนังสือ Will think นะเขาบอกว่า ผมกลัวนะคะว่าสิ่งที่คนเขาคิดหรือว่าพูดกันนะแคร์สังคมคนเมาส์นะอาจจะคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากนะขาวดำอายุห่างกันมากนิสัยแตกต่างหรือว่าคนละพื้นเพกันก็ได้นะอาจจะเหมือนแนวเขาเรียกว่ายังไง ดูมีความแตกต่างกันไม่น่าจะไปกันได้นะคนก็จะไม่เห็นด้วยนะอาจจะเหมือนข่าวช่วงแอปนนกุลนะห่างกันมากคนก็จะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอ่ะ Chaser นะคะ I don't want to chase anymore นะเขาบอกว่าผมไม่ต้องการวิ่งไล่ล่าไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ก็คือเขาไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะคือถ้าบางคนจบไปแล้วก็คงไม่ทำอะไรต่อแล้ว ก็เลยตามเลยแต่ว่าคุณยังนั่งอยู่ในใจเขาเท่านั้นเองยังคงนึกถึงคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้เท่านั้นเองนะตัวเขาอาจจะอยู่กับคนใหม่แล้วก็ได้นะแต่ว่าในใจยังนึกถึงคุณอยู่เสมอนะคือคุณยังนั่งอยู่ในใจที่หนึ่งนะแต่ตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะถึงมีไพ่ใต้สำรับนะ holding back นะเขาอยากจะกลับไปทำอะไรให้มันกับคุณให้มันดีขึ้นนะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะเวลาก็ไม่ย้อนหลังนะ ก็ twin flame สักวันคงได้ reunion นะถ้าเป็นคู่แท้กันจริงๆนะก็รวมๆไปประมาณนี้ค่ะ